สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสีในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีลูกไม้ผ่านะครับ ซึ่งต้นแม่น้องเนี่ยก็จะเป็นลูกไม้นะครับ และก็ยังไม่มีชื่อเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นแม่เลยครับว่าเป็นยังไง นี่คือต้นแม่ของน้องนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ย้ำอีกรอบนะอ่าต่อไปนะครับ ผมสั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าชะนกนันไม้หนูแป้นนะครับ นี่คือ Facebook ของพ่อค้านะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกล่องพัสดุยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นมาแกะกันเลย โอ้โห ดูพี่น้อง บอนสวยไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสมอไปนะครับ <laughs> เพราะว่าลูกไม้ที่เพาะออกมาใหม่ๆเนาะคนเขาอาจจะไม่ได้เอาไปตั้งชื่ออย่างเงี้ยนะที่จริงก็มีนักเพาะเมล็ดนะนักเพาะบอนสีหลายส่วนนะครับที่ เพาะบอนสีสวยๆเนาะแล้วก็ไม่เอาไปจดชื่อเฮ้ยสวยอะพี่น้อง เหมือนในคลิปที่แล้วนะผมบอกเลยว่าโทรศัพท์กล้องโทรศัพท์ผมมันไม่ไม่สวยนะครับมันจะเป็นสีซีดๆโทรโทรศัพท์ของผมจะเป็นสีซีดๆไม่สวยไม่สดเหมือนต้นจริงนะครับต้นจริงคือสีสวยสีสดนะสวยมากๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณพ่อค้านะฮะที่แบ่งปันบอนสีสวยๆมาให้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ